เขายื่นใบหย่าให้ฉัน เพียงไม่กี่นาทีหลังฉันคลอดลูกแฝดสาม เสียงของเขาเย็นชา เหมือนทุกอย่างจบลงง่ายๆ เมื่อฉันหมดคุณค่าในสายตาเขา ฉันไม่ร้อง แม้ร่างกายยังอ่อนแรง เพียงกอดลูกทั้งสามแน่น และเซ็นชื่ออย่างเงียบงัน จนกระทั่ง เขาหยุดชะงัก สายตาของเขาจ้องไปที่นามสกุล ในสูติบัตรของเด็ก มือของเขาสั่น สีหน้าซีดเผือด เหมือนเพิ่งเข้าใจความจริงบางอย่าง นามสกุลนั้น คือชื่อเดียวกับอาณาจักรธุรกิจ ที่เขาไม่มีวันเอื้อมถึง ฉันลุกขึ้นช้าๆ อุ้มลูกออกจากห้อง โดยไม่หันกลับไปมอง เพราะในวินาทีนั้น เขาไม่ได้สูญเสียแค่ภรรยา แต่สูญเสียทุกอย่าง ด้วยการตัดสินใจของตัวเอง